สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 เมษายน 2566 นี้ คนเกิดวันพุธกลางคืน จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ และตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับเอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ1จนถึง 10 เมษายน 2566 นะครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืน จะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องงานนะครับ จะมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้น สิ่งที่รอคอยไว้ สิ่งที่ตั้งใจไว้ จะสำเร็จได้ จะสมหวังได้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเอง บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับ หรือว่าได้พบเจอกับสิ่งดีๆในเรื่องงานนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง1จนถึง10เมษายนนี้ไพ่9ถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นเมื่อไปประชุมงานไปติดต่องานหรือว่าไปเจรจาธุรกิจหรือว่าไปนะครับพูดคุยพบปะผู้คนหรือว่าการพบเจอผู้คนในช่วงนี้จะนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้จะมีหนึ่งในพวกเขาเหล่านั้นนำโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคุณเพราะฉะนั้นนี่จึงถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนอย่างแท้จริงในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้านายเป็น คนที่เป็นเจ้าของกิจการต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้ร่วมงานหรือว่าได้ทำงานกับลูกน้องที่เก่งลูกน้องที่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นลูกน้องนะครับเป็นคนที่เป็นลูกจ้างต้องบอกว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ มีเจ้านายสนับสนุนหรือว่าให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆกับคุณเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง1จนถึง10เมษายน 2566 นี้อาชีพที่มีความโดดเด่นในดวงชะตาการงานเป็นพิเศษหรือว่าดวงการงานดีดวงการงานเด่นเป็นพิเศษนั่นเองต้องบอกว่าจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธนาคารนะครับหรือว่าการค้าการขายไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับอาชีพเหล่านี้ดวงการงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนไพ่สองคทาจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะพบกับความสำเร็จและความก้าวหน้านะครับในเรื่องของการงานที่รอคอยนะครับบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆหรือว่าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแต่ในขณะเดียวกันคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับอาจจะต้องยอมยืดหยุ่นในบางสถานการณ์หรือในบางสถานการณ์อาจจะต้องขอความช่วยเหลือผู้อื่นในช่วงนี้และเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นอาจจะต้องยอมเสียเปรียบเขาบางอย่างเพื่อที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่คุณนั้นต้องการหรือว่าอาจจะต้องยอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไปได้อีกหลายๆก้าวนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ขอให้ นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นรู้จักที่จะยืดหยุ่นนะครับหรือประนีประนอมในการทำงานในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องไม่ขัดกับหลักการทำงานของตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าเป็นใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานนะครับ ก็มีเกณฑ์จะได้ไป เจองานที่ชอบไปเจองานที่ใช่ไปเจองานที่คุณนั้นจะทำได้ดีนะครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานอยู่หางานอยู่สมัครงานไว้หรือว่ารองานอยู่หรือสมัครงานเท่าไหร่นะครับแล้วยังไม่ได้งานสักที1จนถึง10เมษายน 2566 นี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงอยากให้คุณลองสมัครงานดูอีกสักที สู้ดูอีกสักตั้งคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่เมื่อสมัครงานหางานแล้วจะได้งานจะได้เจองานที่ใช่เจองานที่เหมาะสำหรับคุณนะครับแล้วสมัครงานก็มีเกณฑ์จะได้งานด้วยคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนกันบ้างวัน 1 จนถึง 10 เมษายน 2566 นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง 1 จนถึง 10 เมษายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืน 1 จนถึง 10 เมษายนนี้ต้องบอกว่าไพ่เดทจะพูดถึงสถานการณ์การเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนที่เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่มีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากหรือว่าบางคนก็เป็นลักษณะของการที่มีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าของมีค่าสูญหายหรือเสียหายมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้บางคนต้องระวังโดนล้วงกระเป๋าไปที่ไหนก็ตามต้องระวังโดนล้วงกระเป๋าโดนฉกชิงวิ่งราวมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการสูญเสียของใช้ในบ้านของใช้ในบ้านเสียหายหรือสูญหายก็เป็นได้เช่นกันคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายต้องระวังให้ดีของใช้ในบ้านของใช้ใกล้ตัวช่วงนี้ต้องดูแลหน่อยนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับไม่แนะนำให้คนเกิดวันพุธกลางคืนให้ใครยืมเงิน นะครับระวังจะโดนโกงหรือว่าหากคิดจะลงทุนหรือว่าทำอะไรในช่วงนี้ดูจะไม่เหมาะไม่ควรนะครับมีไพ่เดทขึ้นมาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการสูญเงินหรือว่าเสียเงิน ไปแบบไม่ได้อะไรกลับมาก็เป็นได้คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งรู้สึกท้อแท้นะครับเพราะว่าเมื่อมีไพ่สเตรงขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่แม้คนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากแต่ เงินที่หวังไว้เงินที่รอคอยจะมาถึงนะครับหรือว่าปัญหาการเงินที่มีจะได้รับการแก้ไขนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่ายังมีเรื่องดีๆในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภต้องบอกว่าบอดสนิทนะครับในช่วงนี้ไม่แนะนำให้คนเกิดวันพุธกลางคืนเสี่ยงโชคนะครับมีไพ่เดทขึ้นมาจะพูดถึงการที่หากผิดพลาดอะไรขึ้นมามีสิทธิ์หมดตัวได้เลยคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคโดยเฉพาะคนที่ชอบเสี่ยงโชคเป็นเงินเป็นจำนวนมากแบบนี้ยิ่งไม่แนะนำนะครับถ้าอดใจไม่ไหวอดใจไม่อยู่นะครับเอาพอหอมปากหอมคอก็พอคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายช่วงนี้ดวงโชคลาภไม่ค่อยดีไม่ค่อยจะมีนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพครับมิจฉาชีพที่จะมาในรูปแบบของการให้กดลิงก์ใน รูปแบบต่างๆหรือว่าจะเป็นมิจฉาชีพที่เป็นกล่องสุ่มนะครับแฝงตัวมากับพ่อค้ากล่องสุ่มนะครับพ่อค้าดีๆเขาก็มีเยอะแยะพ่อค้าที่เป็นมิจฉาชีพก็ต้องระวังด้วยคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับดูให้ดีตรวจสอบก่อนที่จะ จัดการทำอะไรลงไปหรือว่าโอนเงินไปนั่นเองนะครับและอีกรูปแบบหนึ่งที่ต้องเตือนให้ระวังกันนั่นก็คือการทำงานออนไลน์ประเภทที่ ให้เรานั้นโอนเงินไปเปิดบัญชีก่อน อันนี้ก็ต้องระวังให้ดี มิจฉาชีพเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีตรวจสอบให้แน่ใจนะครับ ในเรื่องของการทำงานผ่านการทำงานออนไลน์ทั้งหลายนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 1 จนถึง 10 เมษายน 2566 นี้ ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 เมษายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืน 1 จนถึง 10 เมษายนนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนดูจะไม่สดใสนะครับไพ่ The Tower ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเตือนให้ระวังในเรื่องของการพังทลายของความรู้สึก หรือว่าความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืน ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่าช่วงนี้ไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบจะพูดถึงการที่คุณและคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่นั้น ดูเหมือนว่าจะคิดอะไรไปคนละทาง คิดเห็นไปคนละอย่าง เรื่องเดียวกันมองต่างมุม คิด ไปคนละทางนะครับ หรือว่าอาจจะคิดในมุมของตัวเองมากจนเกินไป จนทำให้รู้สึกเหมือนกันว่าปรับตัวเข้าหากันได้ยาก ปรับตัวเข้าหากันได้ลำบากนั่นเอง คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะไปกันต่อไม่ได้ พัฒนาความสัมพันธ์ได้ยากลำบากในช่วงนี้นะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยากจะคบหาดูใจกันต่อไป นี่เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องมานั่งจับเข่าพูดคุยเคลียร์ใจกันก่อนที่มันจะสายครับ เอาละครับ ส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว ไพ่ The Tower จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การมีความขัดแย้ง การมีปัญหาที่อาจจะเรียกได้ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณและคู่รักของคุณนั้นถึงขั้นจะต้องเลิกลาหรือแยกจากกันไปได้เลยนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ สาเหตุหลักๆมันจะมาจากการที่นะครับคิดถึงแต่ในมุมตัวเองมากจนเกินไป จนลืมเอาใจเขามาใส่ใจเราไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่เรามองถึงแต่ในมุมของตัวเรามากจนเกินไปจนบางครั้งก็ลืมคิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งนะครับจนสุดท้ายมันลุกลามกลายเป็นปัญหาที่ทำให้ต้องมานั่งทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันแล้วก็นำพาไปสู่การเลิกลาหรือว่าแยกจากกันได้นั่นเองอีกในกรณีหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือการมีเหตุที่ทำให้คุณนั้นต้องห่างไกลหรือว่าจากลาจากคนรักหรือว่าพลัดพรากจากคนรักนั่นเองก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันพุธกลางคืนได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคนเกิดวันพุธกลางคืนที่เป็นคนโสดต้องบอกว่าช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขกายสบายใจสักเท่าไหร่นักนะครับรวมถึงต้องระวังในเรื่องของการที่มีคนที่จะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากตัวเราเข้ามาในรูปแบบของการที่อยากจะสานสัมพันธ์อยากจะคบหากับเราแต่ ตั้งใจมาเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์บางอย่างจากตัวเราอันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังให้จงหนักครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับและสำหรับตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงสามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับให้ฝ่าฟันสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของเงินเงินทองทองก็ขอให้สามารถค้นพบความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับสำหรับวันนี้ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ก็จบลงแล้วนะครับคำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995